ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวมีอาตอนนี้เราก็มาถึงสาขา มีอาที่จังหวัดเลยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ่อเมนูอาหารจะเหมือนกับที่สำนักงานใหญ่ที่พิษณุโลกหรือเปล่าครับ ไปเราไปกัน จากพิษณุโลกมาที่เลยก็ไม่ได้ลำบากนะครับหนทางดีอยู่มาถนนสายเส้น สิบสอง ซึ่งเป็นถนนที่สวยงามอยู่นะครับ ดูวิวดูธรรมชาติมาเรื่อยๆ แล้วก็จนเราเดินทางมาถึงที่จังหวัดเลยนะครับ
Mia Shabu สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
รายการเมนูสินอาหารของเรานะครับ ก็อยู่ที่ราคา สามร้อยสิบเก้า บาท ไม่อั้นไม่แล้วก็ไม่จำกัดเวลาทาน บนเมนูบอร์ดนี้แล้วเนี่ยยังมีเมนูอะไรที่ ลูกค้า อยากทราบบ้าง ไปไปเราไปกันครับ สวัสดีครับ นี้เราก็มาอยู่ที่โต๊ะแล้วนะครับเรามาดูกันว่าเมนูเด็ดของ Mia Shabu แล้วแหละคืออะไรนะครับ Mia Shabu เนี่ยมีน้ำซุปที่ อยากจะแนะนำนะครับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าหลายสาขามานะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวน้ำซุปน้ำดำนะครับ แล้วก็น้ำซุปต้มยำแบบเข้มข้นนะครับ ตอนนี้ไฟกำลังแรงเลยนะครับ ควันกำลังร้อนๆนะฮะในส่วนของต้มยำของเราอะนะครับ เราจะมีตัวที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่า มันกุ้งเข้มข้นนะครับนำไปผสมกับตัวน้ำซุปต้มยำนะครับ เพื่อทำให้ตัวน้ำซุปเกิดความเข้มข้น แล้วก็มีกลิ่นของเครื่องเทศ ที่หอมตลบอบอวนนะครับ เมนูที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับ จะเป็นเนื้อนะครับที่จะใช้ทานกับตัวน้ำซุปน้ำดำนะครับ ก็จะมีน้ำจิ้มที่เป็นสูตรเด็ดของเราไม่ว่าจะเป็นพอนสึนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสอนวิธีการทำไข่ดองซึ่งทานกับตัวเนื้อชาบูด้วยนะครับ นอกจากเมนู สามร้อยสิบเก้า ที่เราทานแบบว่าอั้นตาม บนโต๊ะที่เราจัดเสิร์ฟแบบนี้แล้วเนี่ย เรายังมีเมนูอื่นๆอีกนะครับ ดูเมนูที่อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เราสามารถที่จะ ดี ไอ วาย สินค้าวัตถุดิบภายในร้านของเรานะครับ สามารถที่จะทานเพิ่มเติมได้ก็คือไข่ดองซีอิ๊วนะครับ ไข่ไข่ของเรานี่เป็นไข่ที่มาจาก ซี พี นะครับ เป็นไข่ออร์แกนิก สามารถทานดิบได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแยกไข่ แยกไข่ขาวกับไข่แดงออกมาก่อน นะครับ เราจะใช้เป็นน้ำจิ้มพอนสึหรือเอ่อจะเป็นน้ำจิ้มซูชิน้ำซอสซูเอ่อน้ำซอสที่ทานกับซูชิโชยุนะครับ ก็สามารถเหมาะกับน้องๆได้ อันนี้เดี๋ยวผมแยกไข่แดงออกมาก่อนนะครับ นี่ผมแยกออกมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอา ตัวพริกกับกระเทียมนะครับ ผสมเข้าไปในอันนี้ผมจะใช้เป็นสูตรโชยุนะครับ สูตรโชยุนะครับซอสโชยุใส่พริกกับกระเทียมเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะครับ แล้วก็นำไข่แดงที่เราทำการ แยกไข่แดงไข่ขาวออกไปแล้วนะครับ เทใส่ลงไปก็รอทิ้งไว้อีกสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับเรา รอให้ไข่มันเซ็ตตัวแล้วก็เดี๋ยวมาทานคู่กับเนื้อกันนะครับ นอกจากน้ำจิ้มที่มันเป็นพวกพอนสึแล้วเรายังมีน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มสูตรที่เป็นสูตรเฉพาะของเรานะครับวัตถุดิบทุกอย่างของเราเนี่ยเราพัฒนาปรับปรุงมาด้วยด้วยตัวของพวกเราเองนะครับจากประสบการณ์ที่ทำงานมาเกือบเกือบยี่สิบปีในสายชาบูบุฟเฟ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติมันจะไม่เหมือนกับท้องตลาดนะครับเพราะว่าเราปรุงเองทุกทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปเอย น้ำจิ้มเอยนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็ของเราก็เด็ดนะครับทำทานกับตัวซีฟู้ด จัดจ้านมากนะครับไงเพื่อนๆก็ลองเข้ามานะครับแล้วก็เลือกมาทานกันนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ตัวน้ำซุปเราก็เดือดพร้อมทานแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทานกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยครับผมจะ ผมชอบทานน้ำจิ้มงาขาวมากนะครับที่นี่ก็เป็นสูตรเด็ดนะฮะอร่อยมากนะครับผมจะเอาพริกซอยนะครับกับกระเทียมซอยปรุงปรุงรสไว้ก่อนนะครับเพื่อให้เกิดความจัดจ้านของตัวน้ำจิ้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับลายสวยๆของเราเป็นเนื้อเกรดดีนะครับ เรา คัดสรรวัตถุดิบตรงนี้มาก็เพื่อลูกค้าของมีอาชาบูโดยเฉพาะนะครับวิธีการทานเรา แค่ ทำการจุ่มสะบัดอย่างนี้ก็พอนะครับ น้ำซุปน้ำดำของเรานะครับเป็นน้ำซุปประมาณกลางๆนะครับสามารถที่จะ เอ่อทานตักแล้วซดทานได้นะครับ เอ่อปกติเนี่ยการทานชาบูส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีการจุ่มใช่ไหมครับ โดยการจุ่มแบบนั้นน่ะมันจะเป็นน้ำซุปที่แบบเข้มข้นนะครับมันมันไม่สามารถที่จะนำมาซดน้ำร้อนๆจากน้ำชาบูที่เราทานได้แต่อันนี้ทางมีอาปรุงมาให้ให้ลูกค้าสามารถที่จะ สามารถที่จะทานได้นะครับ นะครับเนื้อลายสวยๆนะครับ ทานกับน้ำจิ้มงาขาว นะครับ อร่อยมากครับ ไข่เมื่อสักครู่ที่เราได้ทำการ ดองซีอิ๊วตอนนี้มันใกล้เซ็ตตัวแล้วนะครับ รออีกสักนิดนึงให้ให้ไข่มันพร้อมที่จะ ทานได้ก็ตักมาทานคู่กับเนื้อรสชาติจะอร่อยมากนะครับ นอกจากเสือร้องไห้แล้วเนี่ยเรายังมีเนื้อ ริบอายนะครับ เนื้อใบพายนะครับ ตัวนี้จะเป็นสันคอหมูแล้วก็หมูสามชั้น เพื่อนๆจะเห็นไหมครับแล้วลายหมูของเราเนี่ย สวยงามแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่แค่ลายสวยอย่างเดียวนะครับ รสชาติของหมูก็อร่อยนะครับ ไม่แข็งกระด้าง ไม่เหนียวนะครับ นุ่มกำลังทานพอดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ดูน้ำซุปต้มยำของเราสิครับ กำลังเดือดระอุ เห็นไหมครับ ต้มยำอืมอยากให้กลิ่นส่งไปถึงในกล้องจังเลยนะครับ กลิ่นหอมมาก กลิ่นเครื่องเทศที่เป็นน้ำซุปต้มยำออกมาแบบชัดเจนมากนะครับ ผมจะทานคู่กับน้ำจิ้มพอนสึครับ อืม รสชาติอร่อยมากครับ เมื่อกี้น้องเพิ่งเสิร์ฟตัวที่เป็นซูชิ ลาบปลาไหล นะครับ อันนี้จะขายในราคา เทียสี่ร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ ปกติ สามหนึ่งเก้า เนี่ยจะมีซูชิอีกอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เป็นตัวอุนางินะครับ เป็นปลาไหลที่เราคัดมาเกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็มีกุ้งดองครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆ กุ้งตัวโตๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ สีสันน่าทานเลยครับกำลังน่าทานเลย เนื้อ เข้า น้ำดองอะครับ เข้าเนื้อเป็นอย่างดีเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ไข่ดองของเราจริงๆมันก็เซตตัวครับเพื่อนๆ แต่พอดีผมใจร้อนไปหน่อยนะ เมื่อกี้เห็นแล้วเอออดใจไม่ไหวเลยต้องรีบทานเลยไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูตอนเซตตัวนะครับ ก็เมื่อกี้แอบเอาเนื้อจุ่มแล้วก็กินกับไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจุ่มใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยของเราหั่นไม่หนานะครับ บางๆนะฮะจุ่มลวกแป๊บเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วฮะตัวเนื้อนะครับ ผมจะนำไปจุ่มกับไข่ที่เราดองซีอิ๊วเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ น่าทานมากนะครับ แล้วก็นำไปจุ่มกับตัว น้ำจิ้มงาขาวสูตรเด็ดของที่นี่เลยนะครับ อร่อยมากครับเพื่อนๆ ตอนนี้ น้องๆก็ทยอยเสิร์ฟเมนูเข้ามาหลากหลายมากขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเมนูที่ เป็นจุดเด่นแล้วก็จะเป็นที่ เรียกร้องของทุกๆคนนะครับ ที่มาทานมีอาชาบูนะฮะแล้วเราก็มั่นใจว่า เมนูของเราตัวนี้เนี่ย ราคาถูกที่สุดนะครับ ถูกที่สุดกับทุกเจ้าที่ทำมาเลย ไม่เชื่อลองเช็คดูนะครับ แล้วเกรดของ ตัวแซลมอนของเราเนี่ย ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ เมนูที่จะแนะนำนะครับ อันดับแรกคือไก่ทอดมีอานะครับ ราดซอสด้วยน้ำจิ้มแจ่วปลาร้านะครับ สูตรเด็ดของทางร้านของเราอีกหนึ่งเมนูนะครับ ดูเนื้อแซลมอนสิครับ ลายสวยเลยนะครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆสำหรับลูกค้าที่เข้ามาทานในราคา สามร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ จะได้รับแซลมอนแบบนี้นะครับ กินแบบจุกๆไม่อั้นนะครับ นอกจากตัวแซลมอนซาซิมิแล้วเนี่ย เราจะมีตัวแซลมอนดองนะครับ นะฮะ มีกุ้งดองเห็นไหมครับ กุ้งดองกุ้งตัวใหญ่ๆ ตัวโตเลยนะครับ น้ำดองเข้าเนื้อ ไก่ทอดมีอาชิ้นใหญ่ๆนะครับ เป็นปีกไก่บนนะครับ ราดด้วยน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านของเรานะครับ อย่าลืมแวะกันมาทานนะครับ มีอาชาบูนะครับ ของของเราเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ห้าสาขานะครับ มีอยู่ห้าสาขา เพื่อนๆอยู่ในสาขาที่ใกล้บ้านก็แวะกันไปทานกันได้นะครับ นอกจากสาขาเลยพิษณุโลกแล้ว เรายังมีเพชรบูรณ์ จันทบุรี และชัยภูมินะครับ ก็อีกไม่นานนะครับสำหรับเอ่อเสียงเรียกร้องนะครับ ในจังหวัดอุบลหรืออุดรธานีนะครับ เดี๋ยวเราไปแน่ครับ ตามสัญญาเดี๋ยวเราจะไปหาท่านถึงที่นะครับ ก็อดใจรออีกสักนิดนึงนะครับ